รถเข้าใหม่สดๆร้อนๆครับผมกับตัวท็อปแบบนี้เลยนะ กับเจ้าตัว Isuzu Mu-X The Onyx นะครับผม หนึ่งจุดเก้า Two Wheel Drive นะครับผมนะ คันนี้เลย คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมราคาสุดพิเศษเลย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับผมผ่อนสบายๆที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีผมทำการฟรีดาวน์ให้เลยนะครับผม และยังมาพร้อมกับโปรโมชั่น ขับฟรี เก้าสิบ วันครับผม เอารถไปใช้งานก่อนไม่ต้องจ่ายค่างวด สาม เดือนเต็มๆครับผมจ่ายที่ปีหน้าได้เลยครับผม ถ้าอยากรับชมรายละเอียดนะ อยากรู้รายละเอียดรับชมคลิปกันให้จบแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ในเรื่องของรายละเอียดตัวรถและก็การจัดไฟแนนซ์นะครับผม ฝากพี่ๆติดตามรับชมกันด้วยนะครับ หรือจับจองกันเข้ามาก่อนได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผมนะ แล้วก็รับชมคลิปกันให้จบด้วยนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านชาวรถครอบครัวด้วยนะครับ กลับมาพบกับบูมอีกแล้วในช่องรถบ้านบูมบูมครับผม วันนี้พิเศษมากๆครับผม พิเศษสุดๆเลยมีรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ สดๆร้อนๆเลยครับผมกับตัวท็อปแบบนี้เลยนะ Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า Two Wheel Drive ครับผมเป็นตัว The Onyx นะครับผมโอ้โห ตัวฮิตเลยตัวท็อปเลยนะครับผมคันนี้ได้เป็นสีขาวด้วย รถปี สองพันสิบเก้า ครับผมกับราคาสุดพิเศษเลย ราคาเป็นแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผม พี่ๆท่านใดนะครับ สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะ ติดต่อมาหาผมก่อนได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ครับผม คันนี้ผ่อนสบายๆที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้น เครดิตดีก็สามารถฟรีดาวน์ได้เลยครับผมนะ จับจองเข้ามาก่อนครับ เดี๋ยวผมพาไปรับชมรายละเอียดของตัวรถนะครับผม เริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลยแล้วกันครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับผม ตัวกระจังหน้าจะเป็นตัวโครเมียมสองเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลยครับผมนะ สวยๆแบบนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นโฉม minor change แล้วแบบ change แบบใหญ่นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม แล้วก็ไฟหน้านะครับโคมไฟใสแจ๋วแบบนี้ มาพร้อมกับ Daytime Running Light ครับผม เปิดตอนกลางคืนนี่คือสวยมากๆนะครับผม แล้วก็ได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือโฉม minor change แล้วนะครับ นี่ครับสภาพเนี้ยบๆแบบนี้เลย รถเพิ่งเข้ามานะครับผมทำการปรับสภาพเสร็จก็เอามาถ่ายให้ดูก่อนเลยนะ โคมไฟเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมมาพร้อมกับ Daytime Running Light โคมไฟใสแจ๋วแบบนี้ครับ ในส่วนของ part กันชนด้านหน้านะครับผม จะมีไฟตัดหมอกติดมาให้แล้วเรียบร้อย ครอบด้วยตัวโครเมียมครับผม ตัดกับสีดำเงา piano black ตัดกับสีขาวของตัวรถแบบนี้เลยครับผมนะ นี่ครับสภาพสวยๆเนียนๆเลยคันนี้ ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยครับผม เป็นรถเดิมๆครับใช้งานน้อยๆนะครับผม ราคาเบาๆแบบนี้นะสำหรับตัวท็อป The Onyx นะครับผม ล้อแม็กครับผมได้มาเป็นแม็ก two-tone แบบนี้ครับผม สี silver ตัดกับสีดำ piano black นะครับผมนะแม็กเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนครับ แม็กขอบ สิบแปด รัดมาด้วยยางดันลอปปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับผมรหัสยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด ครับผม และยังได้ดิสเบรกมาแล้วเรียบร้อยครับผมนะ นี่ครับดอกยางลึกๆเลยยางปีใหม่มากนะครับ ซุ้มล้อก็ถือว่าสะอาดสะอ้านครับผมนะ ตัวเบ้าโช้คไม่มี การขยับของน็อตเลยนะครับผมใช้งานได้ตามปกติช่วงล่างนะครับผมไม่มีปัญหาในการใช้งานอย่างแน่นอน part ด้านล่างครับผมบันไดข้างเป็นสีดำ piano black เช่นเดียวกันนะครับผมตัดกับสีขาวของตัวรถคือสวยมากๆนะครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างจะได้เป็นสีโครเมียมแบบนี้ครับผมนะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแล้วด้วยเรียบร้อยนะครับผมสีโครเมียมเพิ่มความหรูหราอย่างที่ผมเคยบอกนะครับผมแล้วก็มีตัวไฟเลี้ยวมาบริเวณที่ปลายกระจกแบบนี้ครับผม ในส่วนของด้านหลังนะครับผมแชสซีนี่ครับผมเดิมแท้ขนาดไหนใหม่มากๆครับผมดูได้เลยนะครับ ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเลยรอยเชื่อมไม่มีครับผมนะไม่มีการประติดประต่อนะครับผมรูกลมของลูกเดิมเพราะเรารับประกันโครงสร้างอยู่แล้วนะครับผม รถเดิมๆสภาพเนี้ยบๆครับผมชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมตัดต่อตัดแต่งเราไม่เอาเข้ามาขายครับผมคัดเกรดคัดสภาพทุกคันอย่างแน่นอนนะครับผม ผมพยายามจะให้พี่ๆได้ดูกันแบบละเอียดนะครับผมได้เหมือนมารับชมกันเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ นี่ครับสีสวยมากๆนะครับผมคันนี้ โอเคครับ มาต่อกันที่ ฝาท้ายครับผมนะในส่วนของฝาท้าย นี่ครับโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบเลย Mu-X โครเมียม เงาเงาแบบนี้ครับผม ฝาท้ายคือสวยงามมากๆไม่มีโดนมาแน่นอนครับผมนะ นี่ครับไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้แล้วสปอยเลอร์นี่ครับของแท้ของเดิมจากโรงงานนะครับผมสีเท่ากันทุกจุดนะครับผม รอยต่อแนบเนียนสนิทนะครับอันนี้คือของแท้นะของเดิมจากโรงงานเลย นะครับผม กล้องถอยหลัง มีมาให้เรียบร้อยนี่ก็ของแท้ของเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันมองเห็นชัดเจนครับตัวนี้รู้สึกว่าจะมีกะระยะมาให้ด้วยนะ ขับได้อย่างปลอดภัยอย่างแน่นอนครับผม โคมไฟท้ายก็ใสแจ๋วนะครับ ไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยเรียงตัวมาสวยๆเลยนะครับผม part ด้านล่างกันชนท้ายนะครับผม จะมีไฟทับทิมติดมาให้นี่ครับผม นะ มาพร้อมกับ ไฟ ไฟเลี้ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องลองเปิดกันดูนะ part กันชนล่างก็จะเป็นสีดำ ดำเงา piano black แบบนี้ครับผมตัดกับสีขาวของตัวรถเลยนะครับผม อันนี้คือสีเดิมๆนะครับจากโรงงานนะ The Onyx เขาทำมาให้ไว้แบบนี้อยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมนะ มาดูกันในส่วนของช่วงล่างครับผมล้ออะไหล่มีมาให้ครับผม ดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะครับผมเหมือนยังไม่ได้ใช้งานเลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวเพลานะครับหรือว่าตัวโช้คใหม่มากๆครับผมไม่มีรอยสนิมเลยแม้แต่นิดเดียว mark เดิมโรงงานมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับผม นะ สภาพคือเนี้ยมากๆครับผมไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมเลยช่วงล่างใช้งานได้ตามปกตินะครับผม เปิดฝาท้ายให้ดูกันสักเล็กน้อย The Onyx เป็นตัวท็อปโฉมใหม่แบบนี้ครับผมแต่ก็ยังเปิดเป็นแบบอัตโนมืออยู่นะเปิดแบบ manual นะครับผม ไฟท้ายเดิมๆนะครับผมไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับ ตามสไตล์ฝาท้ายครับโช้คเป็นโช้คแบบเส้นใหญ่แบบนี้นะครับผมนะโช้คเดิมๆแท้ๆนะครับผมนี่น็อตไม่ขยับฝาท้ายไม่มีแกะไม่มีถอดครับผมปั๊ม L ปั๊ม R ไม่มีรอยโดนประแจเลยแม้แต่นิดเดียวครับ สีไม่ต้องทำเพิ่มครับ ตามซอกตามเม็ดอาร์คต่างๆนะ ดูได้เลยครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ต้องไปเก็บอะไรเพิ่มเติมเลย คันนี้ราคาดีด้วยครับผม ราคาพิเศษมากๆ เดียวนี่ ส่วนใหญ่น่าจะประมาณ แปดเก้า แสนนะครับผม คันนี้อยู่เจ็ดกว่าๆนะครับ คุ้มค่าแน่นอน รถไม่มีโดน ขายราคาแบบนี้นะครับผม มาดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่าครับ ห้องผู้โดยสารคือใหญ่มากๆนะครับ นี่ครับ เป็นรถครอบครัวไซส์ใหญ่เลยนะสำหรับห้องผู้โดยสารอ๋อลืมบอกครับด้านหลัง มีเบาะนะครับผมไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าพับลงไปให้ดูเฉยนะ โอเคครับ ด้านในได้เป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้ ปรับพับได้ตามปกติเลยครับผมนะ จะพับเป็นนี่ครับ พับเรียบไปกับพื้นเลยก็ได้นะ แบบนี้นะครับผม เบาะหลังมีให้นะ ดึงตรงนี้ขึ้นนะครับผม เบาะหนังสีดำเพิ่มความหรูหราแล้วก็นั่งสบายนะครับผม นี่ครับ ปรับพับได้ตามปกติเลย เป็นแบบ นี่ครับ มีล็อกให้นะครับผมไม่ต้องห่วง ด้านบนเพดานนะครับผม Headroom จะได้จอจอกลางนะครับผม ตามสไตล์ของ Mu-X ต้องมีให้นะครับผม เป็นเอกลักษณ์เลยเช่นเดียวกันนะครับ บนเพดานก็สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับ แอร์สามารถปรับได้นะครับผม ปรับอุณหภูมิเองได้ ปรับพัดลมเองได้นะครับ ไม่ต้องแย่งแอร์กันเลย นั่งสบายๆ ที่นั่งเหลือๆครับผมนะ แบบนี้ เหยียดขาได้ตามปกติเลยครับผม นะ ศีรษะก็ไม่ติดเพดานครับผม belt มีมาให้ครบๆแล้วเรียบร้อย โอเคครับ มาดูฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า นี่ครับ มือเปิดเป็นตัวโครเมียมทั้งสี่บานนะ แบบนี้เลย เพิ่มความหรูหราครับผมนะเป็นแบบ original ของ Mu-X เลยนะ แผงประตูครับผมคุมโทนด้วยสีดำนี่หุ้มด้วยหนังเงาเงาแบบนี้ครับผม ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะครับ เดินด้ายสีขาว มาพร้อมกับกระจกไฟฟ้าหนึ่งออโต้ครับ แบบนี้เลยที่พักแขนเป็นแบบสีดำ piano black ครับผม slope ขึ้นด้านบนนะครับ ให้ดูที่เบาะก่อนแล้วกันครับผมเบาะได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะครับ ดีไซน์มาแบบนี่ครับให้กระชับกับรูปร่างหน่อยนะครับผมนั่งได้ไม่เมื่อยแน่นอน เดินทางไกลสะดวกครับผม ไม่เหนื่อยไม่เมื่อยไม่ล้าครับผม เบาะหนังนุ่มๆนะครับ ใช้งานได้ตามปกติ นี่ครับ แล้วก็ซอกประตูต่างๆ ตามรูน็อตตามอะไรนะครับ ไม่ต้องเก็บอะไรเพิ่มเลยนะครับ รถคันนี้เดิมมากๆ ราคาประหยัดนะครับผม เป็น The Onyx ที่แบบคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเม็ดอาร์คนี่เรียงช่องไฟสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับซีลยางเดิมๆนะ เรารับประกันอยู่แล้วรถไม่มีโดนมาอย่างแน่นอน เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักเล็กน้อยนะครับผม สตาร์ททีเดียวติดครับผม แบบนี้เลยไม่มีปัญหาในการใช้งานครับ หน้าปัดเรือนไมล์ นี่ครับ สวยงามชัดเจนครับผม เลขไมล์คันนี้แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับผม ก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะกำลังพอดีพอดีครับสำหรับตัว The Onyx นะ นี่ครับผมพวงมาลัยได้เป็น multifunction ฝั่งซ้าย control เสียงปรับโหมดรับสายโทรศัพท์ได้ตามปกติ ฝั่งขวาจะเป็นตัว cruise control ครับผม ระบบล็อกความเร็วนะ ได้เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับผม ลืมบอกไป เบาะปรับไฟฟ้าแล้วยังได้ cruise control แบบนี้สบายมากๆครับผมเดินทางไกลไม่เหนื่อยแน่นอนนะ นี่ครับหน้าจอตรงกลาง คอนโซลกลางนะครับ นี่ครับจะมี สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี เชื่อมต่อบลูทูธได้ตามปกติครับผมฟังวิทยุได้รับสายโทรศัพท์ได้นะครับผมนะคันนี้ฟังก์ชันก็ให้มาเยอะๆตามสไตล์ Mu-X เลยแอร์เป็นแบบ manual แบบนี้นะครับผม แอร์แถวหลังคือแรงมากๆครับคอนโซลนี่สะอาดสะอ้านแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับให้ดูด้านหลังสักเล็กน้อยใหญ่ขนาดไหนนะครับผม กว้างๆเลยที่นั่งเรือๆฟังก์ชันก็ให้มาครบๆนะครับผม พี่ๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วสำหรับตัว Mu-X นะครับผม สายรถครอบครัวสาย พี พี วี น่าจะรู้จักกันดีเลยนะครับผมว่าออปชันเยอะขนาดไหนนะครับและคันนี้เป็น The Onyx ด้วยนะครับ พี่ๆน่าจะตามหากันอยู่อย่างแน่นอนโฉม minor change แล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมมาสรุปราคาให้ฟังกันคร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับคันนี้นะขออนุญาตทำการเปิดไฟสวยๆกัน นะครับผม โอเคน่าจะโอเคแล้ว ขออนุญาตหามุมกล้องก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสรุปราคาให้ฟังคร่าวๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Isuzu Mu-X หนึ่งจุดเก้า The Onyx นะครับผมเป็นตัว Two Wheel Drive นะคันนี้นะครับผมรถปี สองพันสิบเก้า โฉม minor change แล้วเรียบร้อยนะครับผมราคาพิเศษมากๆครับผมราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆกับ ผ่อนสบายๆได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับผมนะโทษทีนะครับพอดี ชะงักไปหน่อยนึง <laughs> ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะผ่อนสบายๆแค่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองนะครับพี่ๆท่านใดสนใจจับจองเป็นเจ้าของนะติดต่อเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า แปด เก้า แปด เก้า สาม ได้เลยครับผมรถสภาพเนี้ยบอย่างแน่นอนนะแบบนี้เลย ก่อนไปนะครับก็ขอฝากพี่ๆช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ผิดพลาดเยอะอยู่เหมือนกันวันนี้ก็ต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้ารถเข้าใหม่จะเป็นคันไหนกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม